ไปดูช่าง ช่างเขาทำอะไรกันวันนี้จะพาไปชมครับ สวยมากเลย สนใจนะครับเหลืออยู่ประมาณสักสามสี่แผ่น มุมไม้มะขามเทศครับ ยาวสามเมตร บวก ส่วนแว่นเป็นงานไอเดียครับ เนี่ยโต๊ะนี้โต๊ะนี้ก็เป็นท่อนไม้นะครับไว้ตั้งตั้งแล้วก็ติดกระจก นะครับ โต๊ะไม้พึก โต๊ะต่อไม้นะเป็นงานไอเดียครับ มันเป็นโต๊ะท่อนไม้ ส่วนนี้เป็นแว่นครับ แว่นหน้าเมตร นะครับเป็นงานไอเดีย ทำเป็นโต๊ะจิบกาแฟโต๊ะรับแขกก็ยังได้นะครับ ติดกระจกเลยเซาะร่องแล้วก็ติดกระจกเข้าไปสวยงามครับ ไม้แตก นี่กี่แผ่นนะ เหลืออยู่ นี่กี่แผ่น สามแผ่น เหมือนช่างทำ นี่ครับ ท็อปโต๊ะไม้จามอ่าท็อปท็อปโต๊ะไม้ประดู่ครับ ยาว โอ้โหยาวสี่เมตรเลย สี่เมตรห้าสิบจะได้ครับ สวยมาก ตรงไหนที่มันแผลใหญ่ๆนะครับจะไม่ปะ ปะแค่แผลเล็กครับ ปล่อยเป็น ธรรมชาติครับสวยงาม คือช่างเดชเขา ทำงาน ยาวมากยาวมาก ใส่เป็น freeform ไปเลย สวยงามสไตล์ freeform ครับ สไตล์ freeform ไปเลย อืม ช่างเดชบอกเลยว่าโจ๊ะ นี่ก็ปล่อยให้ฟรีฟอร์มธรรมชาติครับ พอเวลาเราลงล็อกเกอร์เข้าไปแล้วนะครับสวยมาก เดี๋ยวอันนี้ขึ้น ยาวสามร้อยเซนติเมตรครับ ครับโต๊ะไม้จามจุรี หน้ากว้างร้อยเซนติเมตรครับ ฝากติดตามนะครับผม การทำงานของเรา